ตอนนี้ได้เวลาไปหากันแล้วกับช่วงฮาโชว์รูม ตอนวินเทจโคโยตี้
นี่
เอ๊ะมันมันผิดปกตินะครับ
อะไรครับ
ตามหลักผู้จัดการก็จะเข้ามาที่โชว์รูมนี่สายๆหน่อยวันนี้ทำไมมาแต่เช้าเลยครับ
ผมต้องมาแต่เช้าเดี๋ยววันนี้คุณต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยนะเข้าใจไหม
ครับผม
เพราะว่าบอสใหญ่เนี่ยเขาจะมาโชว์รูมอีซูซุของเราต้องดูแลให้ดีมีคุณภาพเข้าใจไหมครับ
เอ๊ะทำไมเขาจะต้องมาด้วยล่ะครับเพราะอะไร
เอ้าเขาก็ต้องมาเช็คมาดูเราสิเพราะว่าสาขาแล้วสาขาเราเนี่ยทำยอดไม่ถึงเป้าแต่คุณน่ะจะเจอเขาเนี่ยคุณมีโรคอะไรหรือเปล่าเนี่ยไปที่เสี่ยงมาหรือเปล่า
เสี่ยงครับ
ไปที่ไหนมา
ไปวัดครับ
ไปวัดจะไปเสี่ยงอะไร
เสี่ยงดีครับผมอยู่ป๊อกเด้งเพื่อนผมอยู่ไฮโลครับ
อ๋อ
เสี่ยงทั้งคืนเลยครับ หยอกครับหยอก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 
ใจหายหมด
หยอกครับ
นี่คุณตลกอะไรผมเนี่ยบอส ฮัลโหล
ไอ้น้องน้องน้องเขากำลังธุระป่าปังกันออกไปเล่นที่อื่นไป
ไม่นี่คุณพูดอย่างนี้เนี่ยนี่บอสของเราเนี่ย
ที่ว่าจบมาจากเมืองนอก
เนี่ย
ชื่อยอดเนี่ยนะ
ยอดเนี่ย
What's your name?
มันไม่มี
เขาเนี่ยชื่อไอ้พวกอะไรเชียง
เอาอย่างนั้น
พวกอะไรแค่แค่แค่ชาคำ
เพื่อแย่คำ
เขาว่าอะไรวะ
เขาบอกว่าอ๋อเขามาถึงไทยได้สักครู่หนึ่งแล้วเขารีบเข้ามาเลยเพราะว่าของเรายอดขายไม่ถึงเป้า
อ๋อ
ใช่
แล้ววันนี้จะนำเสนออะไรครับ
เออเออบอสครับ
ครับ
วันนี้คือผมจะนำเสนอการขายรูปแบบใหม่ครับคือการให้โคโยตี้เนี่ยมาเต้นขายรถบอสว่าไงดีครับ
ไม่ถูกครับ
ดีไหมครับ
ครับดีครับ
บอสชอบไหมเอาโคโยตี้มาเต้น
ชอบครับ
บอสชอบใช่ไหมเอากี่คนดีโคโยตี้
ครับครับ
สองคนเองเหรอ
ครับผม
ได้ได้วันนี้ผมเรียกให้สองคนเลย
ครับผม
เป็นระดับแบบว่าโคโยตี้อันดับ top top ของประเทศสองวงเลย
ครับ
เข้ามาหรือยังเนี่ย
มาแล้ว
มาทำไมฮะอีเขียวหัวเป็ด
ใครเขียวหัวเป็ดใคร
โอ้
ดูสภาพมึงก่อนมันควรคู่ที่จะมาเต้นกับกูไหม
กูโคโยตี้อันดับหนึ่งเว้ยมึงอย่ามาพูดเว้ยแหมมึงรุ่นไหนมึงรุ่นไหน
แล้วมึงรุ่นไหน
กูเต้นมาแล้วทั่วประเทศเว้ยรุ่นแม่โถ
วงเก่ากูรู้ไหมวงเก่ากูวงอะไร
วงอะไร
พุทธเลเดอร์บ้านโป่งเว้ย ถ้าเขาไม่ยุบวงนะกูไม่ย้ายไปอยู่โฟร์ซิงเกิลราชบุรีหรอก
มึงเต้นเป็นเหรอมึงเต้นเป็นเหรอ
กูนี่ตัวเต้นเลยกูนี่เจ้าแม่เต้นเลยเด็กรุ่นหลังนี่ไหว้กูทุกตัว
ถ้ากูรู้ว่างานนี้มีมึงกูไม่มาหรอกกูจะบอกให้อีโล
มึงคิดว่ากูอยากมาเหรอมึงคิดว่ากูอยาก
มาทำส้นตีนอะไรกันตรงนี้นะครับ
อันนี้โคโยตี้ผมจ้างมา
จ้างมาแล้วมายืนด่ามายืนทะเลาะอะไรคุณรู้ว่าบอสเครียดจะกลับอยู่แล้วเนี่ย
เออเออขอโทษบอสผมจะกลับแล้วรีบไปหน่อยได้ไหมครับ
เอาอย่างนี้คุณอย่าเพิ่งทะเลาะกัน
มึงกูไปตบกันหน้าตู้ไปรษณีย์เหมือนเดิมไหม
ก็ได้เลยนะได้
เฮ้ย
มาเลยอีลงมาเลย
ทำงานก่อน
ไปเต้นก่อนไปเต้นก่อน
เดี๋ยวผมพิเศษให้คนละห้าพัน ช่วยทำงานนะบอสผมรออยู่
ขอโทษเถอะ
เอ็นเอ็นบอสนิดนึง
ใจเย็นๆอย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะอย่าทะเลาะอย่า
พูดเลยว่าจะต้องมาเจอมันตรงนี้อ่ะ
เออ
ทะเลาะ
พี่ไม่บอกเขาว่ามากำนันเนี่ย
ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวให้เพิ่มเดี๋ยวให้เพิ่ม
เออ
บอกบอส
บอสครับบอสครับ
ครับ
คือว่าผมพาโคโยตี้สองวงมาหาบอสนะครับบอสอยากดูใครเต้นก่อนครับ
เยี่ยมครับ
ดีให้มันเต้นไปก่อนฉันเนี่ยจะรอจะรอจะรอ
อ่า
ทำไมไม่เปิดกระจกล่ะคะ
ไปแอบ
กระจกทำไมเอากระจกขึ้นล่ะคะนี่เปิดกระจกทำไม
อย่ามาพูดเลยเมื่อกี้กูเห็นมึงเท้าอยู่ตรงนู้นพอมึงเห็นเหลี่ยมแล้วมึงก็ถอยมาเล่นตรงนี้
จริงเหรอ
ลุงรงด่า
นี่ขอโทษนะฮะถ้าจะทะเลาะกันไปทะเลาะข้างนอกนะครับเพราะว่าข้างในเนี่ยผมจะขายรถนะครับ ผมจะขายรถปิกอัพสุดเท่ Isuzu X Series จัดเต็มด้วยชุดแต่ง X Stylish Package ทั้งภายในและภายนอกสปอร์ตพรีเมียมเร้าใจไม่เหมือนใครแน่นอนครับผม
เนี่ยเหรอ
คันนี้เลย
นี่บอสบอสบอสจะให้ฉันมาเป็นพริตตี้เหรอคะ
ถูกต้อง
ฉันเป็นพริตตี้ได้ค่ะแต่อีเนี่ยผีติดรถ
อ้าว อย่าทะเลาะกันสิบอสผมรออยู่ อุ้ยโอ้โหนี่ท่าอะไรเนี่ย
รับไม่ได้
ขนาดใส่แมสมึงยังเล่นหน้าอีกเหรอเนี่ย
ทำไมมีแมสนะเห็นหน้ากูฮามากเลย
โอ้โห เออขอโทษนะครับบอสผมรอนานมากแล้ว ช่วย entertain บอสหน่อยบอสผมง่วงมากเลยตอนนี้
คนแรกเชิญครับ
เป็นไงครับป๋าป๋าชอบไหมครับ
ไม่ชอบ
คุณไม่ผ่านแล้วไปยืนรอเลย
ยังรอ
จะเต้นท่าอย่างกับหมาโดนวัคซีน
คนต่อไป เจ๊รงครับคนนี้นี่โอ้โหบุกเบิกเจ๊รงพร้อมยัง
เอาจังหวะที่ทันสมัยที่สุด
ที่เคยอยู่
entertain เลย
ที่สมัยเจ๊อยู่โฟร์ซิงเกิลและวงวีนาโพธาราม
วงอะไรนะ
โอ้โห ทันสมัยมาก
มึงไปขุดท่าเต้นมาจากไหนเนี่ย
คนนู้นชอบไหม
ชอบไหมครับ
ไม่ชอบ
เออขอบคุณค่ะ
ถ้าคนนี้เต้นล่ะ ไม่ชอบคนนี้คนนี้ ชอบ หนูลองดิหนูมานี่นี่
มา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 เขาไม่ได้เต้นเขาไม่ได้เป็นคุณยตี้นะคะชอบเหรอคะ
ชอบ
อ่าเต้นใกล้ๆบอสนะ
อ่ะดนตรีมา
บอสขึ้นแล้ว
หยุดคนนี้กูก็ชอบ
ใช่ใช่
ใช่เลยอ่ะ
ไอ้เจี๊ยบ
โอ้อยากเปิด member เลยอ่ะ
ไอ้เจี๊ยบไล่มันออกไปออกไป
เสียเขาไม่ชอบแล้วเชิญกลับได้เลยครับ
เอาละตังค่าตัวละคะ
ยังจะหน้าด้านเอาเลย
มึงยังมาหน้าด้านหลังเขาตัวเดียวเป็นเพราะมึงตัวเดียวแท้ๆเลย
โหเพราะมึงด้วยแหละ
ไปเลยไปทั้ง
มึงไปตบกับกูที่
เนี่ยกูตกงาน
คู่เลย
ตู้ไปรษณีย์ไหม
เพราะมึงอะเนี่ย
ไปทั้งคู่
ตบกับกูที่ตู้ไปรษณีย์ไหม
มึงกล้ามึงเดินนำไปเลย
ฮะ
มึงเดินนำไปเลยโถมามึงตบกับกูแน่มา
มา จัด มา มึงเจอกูแน่ มามึงเจอกูแน่
มึงตบกับกูตรงนี้เลย
มา
หยุดเลย
มึงเอาไงฮะ
มาพอไหม ตบแพะตบแพะตบแพะเสียงดังตบแตะตบแตะ
โธ่คงจะห่างหายกันไปนานท่าทางจะคิดถึงสตูดิโอกันใช่ไหมล่ะคะเนี่ยเดินกันทั่วเชียว
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.